ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านผ่านช่องทาง Fishing ครับ อ่าผมเป็น Fishing ครับแต่เป็นกวงชนคนหลังคันนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม อ่าทางบ้านไปแอวไปชมบรรยากาศ งานจนกวางแม่อายครับ วันนี้จากอำเภอดอยหลวงไปแม่อายก็ อ่าประมาณน่าจะร้อยกว่าโลครับ ผมก็เคยไปกับเด็กวันนี้ไปสองคนครับ อ่าไออาร์มนะครับ ไออาร์ม วันนี้กลับมาครับไออาร์มอยู่ที่บ้านครับ เช่นเคยครับที่บ้านไออาร์มครับวันนี้ครับ ครับบรรยากาศกาดตาตอนนะครับครับ แม่อายตาตอนนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวมากินข้าวกันครับ รับประทานอาหารเที่ยงก่อนนะครับ ครับครับสวัสดีครับนี่ครับมาแถวต้องเทพมาป้าพระเอก เอ็ม วี ของเขาเช่นเคยนะครับแนวน้องเชษครับ ตัวโกนตัวโกนแต่มาถึงก่อนผมขอล่ำไปพูดครับเมื่อกี้ครับ นะครับบรรยากาศงานอ่าบรรยากาศการ การสมัครนะครับ การสมัครแมงชนลีลานะครับ นะครับจะเป็นการต่อคิวชนลีลานะครับผม อันนี้คิว สองสองห้า สองหกสองเจ็ดนะครับก็เลี้ยงกันไป เออเดี๋ยวผม จะพาท่านผู้ชมมาเดินดูตลาดนะครับ ก่อนที่จะชนลีลากัน ก็มีสินค้านะครับ สินค้าขาย แบบกระเป๋า กระเป๋า หมวกนะครับ นะครับ อันนี้กาดกาตาตอนนะครับ <coughs> มีสร้อยมีกำไลนะครับเนาะ มีกระเป๋า <laughs> นะครับ มีหมวกครับ <coughs> นะครับ โซนนี้ก็เป็นกวางสตาฟนะครับ นะครับ สามเขาครับ ยาวมาก แบบอี้นี่ขายกันครับ เอาไว้โชว์บ่ได้ อ๋อ โชว์ ฝั่งนั่นขาย เนี่ย เออคิดลืดครับ
งามแต๊ะ
<coughs> ยาวมากครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยาวมาก
คือเป็นดักแด้
นะครับ นี่ก็โซนแมลงนะครับ แมลงครับ
ที่เลี้ยง
ของไทยครับ เขายาวๆทั้งนั้นเลย
ไปมาต้องมาเนาะ คือมันกล้าออกมาอีกอะ ที่ที่วันมันจะออก
สามเขานะครับ นี่ก็เป็นหมู
โอ้ยแมงโบ้งน้อย
หมูแดง หมูดำ แล้วก็ด้วงครีม
ไอ้หูจักที่แบบมาดูอ่ะ ไอ้ผู้อยู่อ่ะ
ตัวเป็นๆแบบนี้ก็ครับ
ปีนี้แบบนี้เลยค่ะ
<laughs> ปีนี้มีเลยครับ ก็มาเป็นด้วงอยู่
กำลัง
<laughs> กำลังเป็นด้วง
อันนี้เป็นตัวเป็นเป็นแต่ตัวเดียว
ตัวแมงไม่สนไงเป็น
แมงไงฝนเนาะ
ระหว่างนี้นะครับขอเชิญทีมงานนะครับ ยกสแตน
อันนี้เป็นห้องว่าแมงแมงใบไม้นะครับ ก็จะประมาณคล้ายๆใบไม้ครับ
ทัศนียภาพนะครับ
ต้นฝรั่ง มันจะเป็นสีเขียวจากเราเขาออกมากัน
อ่า มันเป็นสีเหลือง ตามนั่งเป็นสีเขียวนะครับ จับมาสตาร์ฟแล้วมันตายก็เป็นสีสีเหลืองครับ เหมือนใบไม้แห้งอะครับ ครับนะครับ บรรยากาศนะครับ ถ่ายวิดีโอครับเนาะเยี่ยมครับ <laughs> มาชมกวางครับ
ถ่ายวิดีโอ
นี่ครับ การสตาร์ฟกวางกับไม้นะครับ นะครับ ก็มีหลากหลายลีลาให้ท่านพอนะครับ อย่างนี้เป็นกวางค้ามนะครับ
เดี๋ยวลองวงจรชีวิตจากกี้นะครับเนาะ
นะครับ หลากหลายลีลาครับ
แผ่นมาเลย ตัวติดไฟมันก่อน
นะครับสตาร์ทนะครับ เล็ก
เจอสามเขาติดกันครับผม นี่คือมีน้อยคือ โอเคห้องสามของโอเคถ้าเป็นบ้านในสามเขาเรียกว่าพญานาค
นะครับก็มาสตาร์ทกับกล้วยปลอมนะครับ
นาค
<laughs> สตาร์ทกับแตง
เนี่ยครับ
กับขอนไม้เล็กๆครับ
แต่ว่าเขียนให้กับนี้เราเขียนให้กับนี้ ครับ ใช่ใช่
โทษนะครับอันนี้อันนี้
ไอ้
ครับ สมมาเลยครับขอถ่าย
ครับ
YouTube ก่อนเนาะ
ครับผม
<laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยอันนี้อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากเชียงรายครับผม
เชียงรายครับผม
ครับ
แจกเขาเกิดป้ากันค่ะ <laughs> เจ๊ไอ้อย่างครับ
ก็เราไดีไป
อ่าบ่อปลาครับอ๋อนี่ครับเจ้าเดิมอันนี้ขายเนาะครับเนาะ
บ่อป่าแม่นครับเอางั้นช่วยเดียวกันเลยครับเจ้าเดียว ครับอันนี้ขายหมดเลย
ขายหมดเลยเนาะ
ครับ
สมมติผมขอถามราคาอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้อันนี้มันเป็นเขาเงินเขาทองครับเนาะตัวสองสองพันห้าครับผม
ครับของเงินครับ สองพันห้า
ครับ
ยกตู้เลยเนาะสองพันห้า
เออยกตู้ไปเลย พอเพชรเรียบร้อยครับ
ยังเป็นไม่หรอครับ
เห็นไหมนี่ตัวละพันครับผม
ยกชุดเนาะ
ครับผม
หนึ่งพันบาท ถ้าฮับทำเอากวางมาเองเหรอ
ถ้าฮับคำครับผม
ผมผมเอากวางเฮ้ยอ่ะ
ถ้าฮับคำนี่ ออกกว่าเงินแปดร้อยครับ
มันจะลดมันก่อนราคาเดียวกัน
แปดร้อยครับ
แปดร้อยถ้าเอาแมงให้กับแปดร้อยครับ
ครับผม ครับผมแปดร้อย
เนี่ย
วันนี้ทำได้หมด
ถ้าแบบ แบบไม่เหรอครับ
แบบไม่นี่อันห้าร้อยครับผม
ห้าร้อยบาทนะครับนี่ก็
อ๋ออันนี้อันนี้สองร้อย
สองร้อยครับเนี่ย หลากหลายครับสองร้อย
<laughs> อันนี้พันห้า
พันห้านะครับ
ครับผม
พันห้าแบบก้อนเล็กนะครับ
ครับความเรียก
เนี่ยพันห้าแบบก้อนเล็กแล้วก็แบบเกาะไม้นี่
ประมาณนี้พันเดียวครับ
พันเดียวครับนี่
แต่ถ้าอันนี้กู้เนาะถ้าตัวเดียวนี่แปดร้อย
ตัวเดียวแปดร้อยครับนี่
ครับ แต่นี่มันเป็นเขางัว
เขาหัว
เขางัวนี่แปลงขึ้นมาเป็นพันสอง
พันสองครับได้เข่าหัวได้กวาง
นะครับขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธีเปิดแป๊บ
ครับ
นะครับได้การสตาร์ทเรียบร้อย
หนึ่งนะครับขอเชิญที่ด้านหน้า
ครับผม
หมดครับ
เวทีแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
ขอความร่วมมือแป๊บหนึ่งครับ ทุกท่านครับ
มีแต่กวางสตาร์ทเนาะ
ครับผม
<laughs> เป็นตัวเป็นเป็นนี่มันได้มากอะ
มีครับมีเพลงนี่จนมาแล้ว
อ๋อโจรอยู่ปุ่นครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับผม ครับสวัสดี
ครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ครับ
วันนั้นมีนะแป๊บเดียวครับ นี่ครับเฮอร์คิวลิสนะครับ
ครับผม
ต่อใดครับเฮอร์คิวลิส
อันนี้นี่สามพันครับผม
สามพันนะครับเฮอร์คิวลิสเพราะว่าแมงมันกาด้วงแปลงครับเนาะเฮอร์คิวลิสนะครับ
คู่นี้ ครับผมครับ
สัก
นี่สามพันอันนี้สามเขาสามเขาจันทบุรี
สัก สามพัน สามเขาจัน
อันนี้สองพันห้า
สองพันห้าครับสามเขาจัน
ครับ
ก็ซื้อสากก็เป็นปันแล้วเนาะเฮอร์
ครับอย่างน้อยๆขอเชิญ
แม่นครับ
คิวลิสครับ
คณะกรรมการทุกท่าน
เป็นพันแล้วครับ
เฮอร์คิวลิสซื้อสากเป็นพันแล้วครับ
นะครับเข้าร่วมพิธีเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ
กาซ่าเป็นนะครับสองตัวนี่เป็นสอง
ครับ
วันนี้ท่านประธาน
พันปลายแล้ว
ครับสองพันปลายตัวปันปลายเนาะสากครับ
ณรงค์นะครับท่านปลัดเมธีนะครับท่าน สาธารณสุขอำเภอนะครับรวมถึงหัวหน้าที่
ก็คือแบบแปลงครับ
นะครับโซนนี้ก็เป็นกวางขายนะครับ แมงขายแมงขาย
เพาะว่างี้เหมือนกัน
อันนี้พ่อเหรอครับ เป็นแมงเพาะนะครับเนาะ นี่เป็น นี่ฟันครับ นี่ขายหมดเลยเนาะ นี่ก็เป็นอาถ้วยรางวัลนะครับ ที่จัดเตรียมไว้ให้เนาะ เดี๋ยวผมก็ไป ดูใกล้ๆกันครับ นี่ก็เป็นประเภทถ้วยรางวัลไม่พันกวางนะครับ ง้อนกวาง สวยงาม กวางชนเมียใหญ่ที่สุดเด้อ กวางชนลีลารุ่นโอเพ่นครับ รุ่นใหญ่พิเศษนะรุ่นลีลาเด็ดรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กครับประมาณนี้ครับ นะฮะ ครับสำหรับสำหรับโซนนี้ก็เป็นอ่ากวางกวางประกวดนะครับ
แปดเก้า ละแต่ละรุ่นที่หนึ่งสองสาม เก้าหนึ่ง
รอรอทั้งนั้นเลยครับ มาได้ครับเดี๋ยว
หนึ่งร้อย
แมงประกวดครับ
อ๋อครับผม
ที่ลงคนที่หนึ่งเลยครับ
ครับผมครับผม
จบลงคนที่สอง
แล้วอย่างเอาผมขึ้น
มาครับ
ตลอดเลยอ่ะ
ให้ให้เกียรติครับให้เกียรติให้เปียคนที่สามครับ
เกียรติท่านผู้โสอ่ะ
แล้วก็อันผู้แทนคนที่สี่นะครับ ชื่อคนที่สี่ผมคนที่ห้าพี่บอมคนที่หกนะครับ
สาม หกสอง
มันไม่ได้เป็นนักมวยมันคือในแบบครับ
เล็กลักเกณฑ์ฮื้อแล้วครับ
ก็
สิบ
มีหลักเกณฑ์มีสี่คะแนนกว่างสิบคะแนนครับ
ครับ
เขาบนสิบคะแนนเขาล่างสิบคะแนนแต้มสิบคะแนนง่อนก็คือช่วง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 นี้ครับช่วงนี้คือง่อน
ช่องงอน
แก้มคือซ้ายขวาอย่างละสิบคะแนนครับง่อนสิบคะแนนอ่าแก้มสิบคะแนนทรงหน้าทรงหน้าคือช่วงระหว่างด้านในนะครับสิบคะแนน ความสมอ่าช่วงหน้าสิบคะแนนแล้วก็ขาสิบคะแนนลำตัวสิบคะแนน แล้วก็ ความสวยโดยรวมคือแล้วแต่กรรมการว่ามีความชอบทั้งหมดของตัวเนี่ย
ชอบตัวใด
ให้ยี่สิบคะแนนองค์ประกอบรวม
องค์ประกอบรวม
ครับผม
ก็คือจะจะจะเป็นคะแนนฉีกยี่สิบคะแนนครับ
เนี่ยหกสิบสองแล้วนี่แหละครับ
ทั้งหมดก็จะมีคะแนนรวมก็จะมีร้อยคะแนนแล้วก็กรรมการแต่ละคนจะรู้ว่า
หก
ครับ
ให้คะแนนแต่ละตัว
สอง
อ่าครับผม
เท่าไหร่
เจ็ดสิบสาม
จะไปอยู่ตอนรวมแล้วทุกคนจะเอามารวมแต้มของกำ
แล้วก็แปดสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วใครที่ได้คะแนนสูงสุดคือ
โอเคครับผม
องค์ประกอบของทุกคนมารวมกันความสมส่วนทุกทุกคนจะได้ตรงเนี้ยแหละครับว่าใครจะได้แชมป์ตัวตรงเนี้ยครับความสวยที่สุด
อ่า โอเคครับ
สมประกอบที่สุดกรรมการก็จะรู้ว่าใครได้แชมป์หรอครับ เพราะว่ามันมีกรรมการหลายคนเขาจะรู้เลยว่ากรรมการแต่ละคนที่คะแนนเท่าใดครับ
ครับ
คือไข่ขึ้นมันครับ
ขอบคุณมากครับดูแชร์ครับดูแชร์
ต่อไปรุ่นรุ่นสองหกหกสามครับรุ่นนี้มีเจ็ดสิบแปดตัวนะครับ เจ็ดสิบแปดตัวนะที่สุดแล้วนะ
วันนี้สีชาจะเด่นเด่นหน่อย
ใครได้แชมป์นี่ ใครได้แชมป์นี่สุดยอด อ่ะเดี๋ยวขอขอพักพักสนาม
มา เอาบอลลูกพี่ มามาพอแล้วครับ มา เน็บ เน็บ เน็บเลย เน็บเลย หางมาพอ เฮ้ยยัง
หนึ่ง สอง
เฮ้ยรู้แล้ว นิบแตะเอ้ย ได้หนึ่งแต้มเลย
แหมนี่เว้ย
อาศัยจะอี้วะ
มันเบาแน่สื่ออะ
สามสามสิบวิครับ
ได้หนึ่งแต้มเลยเนาะ
ครับ
ตลกแต่กลางกีฬามันก็ม่วนไปอย่างเนาะ
แหมนี่
เขามันต้องไปซีเรียส
มาจัดมา
เขามันต้องไปซีเรียสเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ
ไม่ซีเรียสเลย
กองที่หนึ่งนะครับเบอร์สองกับสามสิบแปดนะครับ
ม่วนจะตายเนาะ
แมงโม่กับคนบ้านคุ้มนะครับ
เด้งตกแน่สื่อ
มา เฮ้ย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 
เบอร์สองกับเบอร์สามแปดครับ
ยัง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 
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
โอ้
นี่สองอ้างกับเม็ด
หนึ่งนาที
ยัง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 เบิ้ลสองแล้วกันเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นิบ นิบหนึ่ง
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า
เฮ้ยได้สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมห้อง
หนึ่ง
สองหนึ่งไล่คาม
หนึ่งนาที
นี่รุ่นอย่างสองหกอ่ะ
ครับครับเดี๋ยวห้องโยมา
อ๋อตัวน้อยเขาแกอ่ะ ตัวเบาอ่ะ
โยมากำก้อนกำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออมันมีสองสองเดี๋ยวเราเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ของตัวของตัวปล่อยโอ้
เอกสารรายการประกวดละครเหรอนี่ในรถเฮาน่ะมีน้ำเดียวเนี่ย
เอาขอเวลาสามสิบนาทีครับเดี๋ยวมาครับ
ผมไม่เอาบ่น่ะเอกสาร
นิบหนึ่งโอ้ยขาไม่อยู่ขาไม่อยู่ได้นิบหนึ่งสอง
ได้ละ
สาม
สามสี่ห้า
แน่นะ
ยก
ยกเลยครับ
ยกแล้วครับ
คนนี้มันก็จะยกเห็นนับคะแนนมา
เบอร์หกกับสามสิบครับ เบอร์หกกับสามสิบ
อ้าว
เออเออเออว่า
เอาเลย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 
มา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 
เอ้
มามามา
ยเข้าไป
ไปก่อนสี่ครับเบอร์หกกับสามสิบไปก่อนที่สี่ครับ
มากะมากะมามา มามามา
เบอร์ที่หกกับเบอร์สามสิบ ฮะ ก่อนหกครับก่อนหก
มาเลยมาเลย
ก่อนหกครับ
เอาแขนเอาแขนงอนะเอาแขนงอนั่น
อภิชัยรุ่งเรือเจอกับ
ว่าเลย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 มันมาใจกวางควายกิ่งรู้
อุต้อ อาเปลี่ยนเป็นอุต้อครับ
ว่าเรากวางพ่อมาเนี่ยไม่กวางควายกิ่งเลยโอ้
ก่อนหกอภิชัยเจอกับอุต้อ
ย
อภิชัยมาแล้วเนาะ อุต้อครับก่อนหก
มีเคมอนน่ะ
มาเลย
ก่อนเจ็ดด้วยหนาของอุต้ออ๋อมาแล้ว
เออมาเหรอมันบาดเจ็บกะมันบาดเจ็บกะเออ ถ้าบาดเจ็บเดี๋ยวก่อนถ้ามันโยกมาเนี่ยมือหมูหยอกมือหล่อไปอย่างนี้หยอกหมอเฮ้ย อ๋อที่เอามาละเอาละอ๋อเอาละ
พระเอก เอ็ม วี
อยู่บนดอยปุย
นักร้องเสียงเพราะขนาดครับ
พ่อปะพ่อสามปันมาต่อสักคำครับ มาแล้วครับเพชรบันดูครับ
ก่อนแปดเรียนกับเป้าทีม
เจอกับเสียบอลสิงห์บอดินครับ
กำลังมาถึงฮะ
ได้หนีบก่อนแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ
มาแล้วเนาะ
เอาเพื่ออะไรให้สักแก้วแล้ว
อ่าไปแล้วครับไปไปก่อนไปแล้วครับ
เดี๋ยวฟันก่อนมาเลยนะตัวนี้ดันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวนี้แบบความเฮือมันดันอยู่แน่นยี
นี่ตัวนี้กับพอใจละ
ขอความร่วมมือนะครับกองเชียร์ออกไปตั้งนอกกันนะครับพอประหารก้อนนะครับ
มาแหงขอได้นี่ปอละ
เชียร์กวางลงก้อนมาได้ครับ
มาได้มาได้
ขอความร่วมมือกองเชียร์ออกไปตั้งนอกกันนะครับเดี๋ยวเขาจะจัดกวางที่อยู่ข้างๆนะครับ
เสียบอลมันถึงพิษก่อนที่กลางได้ไว้กลางเนี่ย รู้ละ แฮมนิ่ม ปล่อยมาเอออันกะไปค้ำปล่อยมา
วันนี้
ก้อนสามลงก้อนแล้วครับ
บันนี้บันนี้แฮมนี่ข้าง
ก้อนสามลงก้อนได้เลยครับผมจับเวลาไว้ละสามนาทีครับ
แฮมข้าง แฮมข้างบันนี้บาค้ามบาค้ามถอยมาถอยมากะถอยมา
วันนี้ก็มา
เออหนึ่งคะแนน รู้แล้ว
อีกอ่ะ
รู้อ่า
ยก
คนละคะแนนคนละคะแนนยกละยกละคนละคะแนน
ยกละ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 
ข้ามไล่กันไล่นี่บะแป้เออ ไม่ค้ามกะ ถอดออกมา
เออนั่นแหละ
ถอดออกมาเออข้างเนี้ยถูกต้อง ข้างเนี้ยถูกต้อง
ข้างไหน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 
ข้างเนี้ย
ข้างไหน
งอนมันดีข้างเนี้ย
ข้างไหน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 
ข้างเนี้ยนี่แล้ว
ข้างไหนโอ้ย
ลุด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 
โอ้ย
เฮ้ยลุดลุดลุดมาไปเนี่ย
เอาละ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 
ถอยไปก่อน บ่มีอาการ มาได้ถอยไปแฮม ถอยไปแฮมนีบข้างเออขามหนึ่ง
โอ้ย นี่หนึ่งกันคนละหนึ่งกันเนาะ
อี
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง
หนึ่ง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 ขามหนึ่งอยู่
โอ้
ต
ยโอ้
บ โอ้เฮ้ย
ย มา
บะแป้ขามป่ะ
มา มา
ตายละตายละตายละ บะตายละตายละตายละละขามบะแป้เว้ย
วันที่ห้านะครับเบอร์สามห้าเจนนี่ครับ
ถอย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 นิบหนึ่ง สอง สาม
เจนนี่เจอกับเบอร์สี่สิบสอง
สี่ ห้าเอาละพอใจละ ที่
มันโยนเพราะเพราะว่าที่มันโยนเนี่ยอยู่เพราะโยนนะ
จะได้แน่นแหนมหน่อยเอานี่พอละเบาๆ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอาละเอาละ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
เอาเลขกันละเนอร์เสียเนอร์
แรก <laughs> ชิงดำครับชิงดำครับ
เอาละ
เดี๋ยวกระสุดก่อนนะครับชิงดำ
มาจี้ออกเลยชิงดำ
มามามาจีเลยจีเลย
ชิงดำมาจี้ชิงดำเลย
เอาเอาเอาสองไปไปไหนครับ
เปลืองเนาะจี้เลย เสียบอลมันไปไก่อยู่ เนาะลูกเอา
แม่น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 
ชิงดำเลยพูดเรื่อง
ฮะ กี้ลืม
หล่นหลังๆแล้ว
ฮะคำเดียวอะ
เข้ารอบแล้ว
คำเดียวอะ
เสียหน้าแต่ได้งอนนะ จนได้ได้งอน
เดี๋ยวนี้อะไรนี่กี่คะแนนอ่ะ
ชิงดำชิงดำ
ก่อนห้ามาหรือยังครับเบอร์สี่สิบสองกับเบอร์สองห้า
ยังไปโจตัวอื่นก่อนนี่เสียบอล
อ่ามาแล้วนะครับ
ป้ากันรอบแรกเนี่ย
ปล่อยครับ
เน
รอสักกรรมนะครับรอสักกรรมนะครับก่อนสองว่างรุ่นไหนเข้า
อย่างเร็วไปเร็วเงา
เอาไปอย่างไรฮะน่ะ
บ๊อบอ่ะเรียบร้อยหกขา
ยกหกขา
เรียบร้อยแล้วชิงดำหกขาแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
สามรุ่น
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
สามหกครับ
ผมเปิดไปไกลแล้วเขาก็แต่เขาไปก่อนไง
เป็นร้อยหนึ่ง
เออ
สองครับ
ได้ร้อยร้อยหนึ่ง
วันสองต่อป้องปิ่นคำเบอร์สามสิบ
บรรยากาศแมงจนเดิมพันครับค่ำคืนนี้ครับ เนี่ยครับมาขึ้นก้อนก้อนเบาว่างเลยครับก้อนเต็มแพทเลย แมงจนเดิมพันทั้งนั้นเลยครับ นะครับ ทุกก้อนเบาว่างครับ ทุกก้อนเบาว่างเลย
Okay, are you ready? Well, baby, but the zone. Come predict, predict, like that. One, two, three, four. One, eight, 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 four, eight, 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 four, eight, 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 four, eight, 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 four, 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 predict, predict, like that. One, eight, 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 four, eight, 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 four, eight, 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 four, eight, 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 four, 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 predict, predict, like that. Three, two, are you like that? That, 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 that.